สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ แอดไนก็ยังลุยงานนะคะ ยังไม่กินข้าวเลย ตาไม่กินละข้าวอ่ะ
มันไม่หิว
กางเกงนะเป้าแตกนะ
ข้าวมันไม่หิวนะ เราไปปิดตู้ให้หน่อย
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนู้นแหละ เอ้า คุณครูมาเยี่ยมนะท่าน คุณครูมาเยี่ยมบ้านของน้องๆนะฮะ น้องๆไม่ไปเรียนหรือเปล่า ครูก็เลยบุกมา ไป โอ้ วันนี้เสาร์อาทิตย์เนาะ ไม่เกี่ยวกันทั้งนั้น เดี๋ยวเราปูนมาท่าน ปูนหมด เริ่มก่อกันต่อ
ตาไม่กินแล้วข้าวอะ ฮะ
นะ เดี๋ยวทำห้องน้ำเสร็จก่อนก็กิน
โอ้ มันไม่เสร็จหรอก เจ้าก็พูดเหมือนหนังการ์ตูนเนาะ เจ้าก็ได้ มันจะเสร็จได้ยังไง โอ้ แอดไนรอก่อห้องน้ำเสร็จถึงจะกินข้าว 5 โมงเย็นก็ไม่เสร็จหรอกตานี่ เจ้าก็ไม่ได้กินหรอก ให้เราตักปูนให้ไหม ฮะ
คุณครูมารถอะไร
รถเก๋ง
เงียบเลย
เอ้า รถเก๋งใหม่เนาะ เจ้าก็ได้ มันจะมีเสียงอะไรล่ะ รถเก๋งป้ายแดงเนาะ
คุณครูมาเยี่ยมเด็กนักเรียนนะท่านผู้ชม ไอ้บล็อกมาเลยเนาะ
อยู่ไหนอิฐบล็อกอะ
อยู่ใกล้ๆเจ้าเลย ไปก่อแข่งกับคุณพ่อให้ได้นะท่านผู้ชม
เอาอิฐบล็อกให้แอดไนก่อนนะคะ ตาไว้ไหนอะ
แถวนี้แหละ
ตาไม่รอให้มันแห้งก่อนเหรอ
ไม่รอแล้ว
มัน
แห้งแล้วนี่
ฮะ
แห้งแล้วนี่
อะไรแห้ง ตาและอันที่ติดกัน ตาและอันที่ติดกันแบบนี้
เอาได้อยู่
ฮะ
รอก่อน
ไปขนอิฐบล็อกให้แอดไนนะคะเนาะ ตาไม่กินข้าวกันเหรอ ฮะ
ไม่ค่อยหิว
เอ้ย โทรศัพท์ตก โทรศัพท์ล้ม ตา ของเจ้า 8 นาทีแล้วนะ ฮะ
เออ ไว้ก่อน
เราไม่ได้สต็อปให้นะ ตานายโทรศัพท์เจ้าจะล้มแล้วนะ
จับให้
เราว่าพอแล้ว 9 นาทีแล้ว
โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้ที่นี้ครับผม สวัสดีครับ
ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ